ก็สวัสดีครับเกมเราอีกกินแรงวู
โอ้
ที่นะครับทีนี้ก็จะมาสร้างคาเฟ่ตุ๊กตาในอีเกียกันนั่นเองใช่เลย เวลาเลยวิธีที่เราจะสร้างก็คือนี่ใช้แบบพื้นที่แบบหนึ่งอันเลยเดี๋ยวผมต้องขยายกระจกก่อน เหมือนเดิมเลยเราก็ต้องขยายกระจกเพื่อให้มันแบบ ไม่รู้ดิผมชอบกระจกใหญ่ๆมันก็พื้นมันจะได้สูงๆใช่มันก็จะได้สูงแล้วก็จะวางแบบกระจกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยวันนี้จะไปทำอะไร
ผมหาเฟอร์นิเจอร์
อ๋อต้องทำอีเกียมันมีเฟอร์นิเจอร์แบบเยอะแยะอะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่หาไอเดีย
อยู่ดีพนักงานอีเกียมาไล่บอกนี่ไม่ใช่ฟรีนะนี่ต้องจ่ายเงินซึ่งเราก็ไม่มีเงิน เราจะทำอะไร หนี <laughs> คำเดียวหนีปกติเราก็ขโมยเฟอร์นิเจอร์อีเกียกันมาเอามาสร้างบ้านกันอยู่แล้ว เพราะงั้นก็ ขโมยต่อไป <laughs> ขโมยต่อไปอ้าวคุณนิดาลงแล้วเหรอลงทางแล้วเหรอ
เป็น อ๋อจะละ
ลงทางแล้วเหรอคุณนิดาระหว่างนี้เดี๋ยวผมก็สร้างกระจกไปเรื่อยๆเลย
เกือบหลง ทำแลบไหม
ทำแลบนิดนึงโอเคไป
คุณสร้างแค่นี้เหรอทำไมมันดูเล็กจัง
ใช่ใช่ใช่ร้านขายพวกของเล่นแล้วก็เราก็จะเล็กๆประมาณนั้นแหละเพราะว่าร้านขายของเล่นก็เราก็จะไม่มีอะไรมาก ว่านั้นแล้วก็จะมีแบบโซนแบบเด็กเล่นด้วย <laughs> นอกร้าน
ส่วนผมจะทำว่านี่ร้านตุ๊กตาของผมมันแปลกกว่าอย่างอื่น
ทำไมเหรอ
รู้ไหมทำไม
ทำไม
ผมจะทำเป็นแบบให้เด็กมาสามารถออกแบบตุ๊กตาเองได้แบบเลือก
ฮะจริงดิคุณจะเอามา
ไอตัวที่อยู่ข้างนอกอ่ะไอแบบแม่แบบ
คุณจะมาเอามาทำในร้านผมใช่ไหม
ใช่
ได้ได้ได้
เอาเล็กๆเลยนะแต่ไม่รู้ผมจะทำได้หรือเปล่านะ
แบบเอา
แต่ขอให้ทำได้เถอะ
แบบร้านอาหารเองเอาแบบร้านอาหารเอง อ๋อตอนนี้ก็เสร็จตอนนี้
แบบออกแบบเอง
กำแพงก็เสร็จแล้ว หลังคาก่อนหลังคาต่อ นี่ อ่ะเพรด เอาสีอะไรดีคนนี้ดาไม้ใช่ไหมใช่ไม้อะไรดี ไม้เป็น wood plank เหรอ wood ปกติ แล้วก็สีน้ำตาล
พุดแฟงสีฟ้าไม่ก็สีชมพู
สีฟ้ามันก็สีชมพูสีฟ้ามันก็สีชมพู
สีฟ้าพาสเทลนะ
ฟาสเทลอันไหน
พาสเทลแบบนุ่มสีนุ่มๆอ่ะ
ไหนดูไหน
เดี๋ยวผมดูให้
เนี่ยอันนี้ปะ นี่
ไม่ใช่เอาตัวนี้ พาสเทลประมาณเนี้ย
อ่ะ
อันนี้ก็ได้สองอันเนี้ยพาสเทลหมด
โอเคแค่นี้ใช่ไหม
เนี่ยพาสเทล
โอเค
เขาเรียกว่าพาสเทลหมดเลยมั้งแต่สำหรับผมอันนั้นมันเรียกว่าพาสเทลอะ
ได้ได้ได้ เอาวันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปแปะหลังคาแล้ว อันนี้มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรเอาไว้ทำไมอ่ะ
มันคือทางเข้า
เอ๊ะมันแปลก
งั้นเดี๋ยวผมเอาออกแล้วตรงนี้มันจะได้ขี้เหร่ โอเคนะ
<laughs> มันดูขี้เหร่กว่าเดิมอีกนะเมื่อใส่ไม้
ไม่ขี้เหร่
ไม่รู้ผมรู้สึกมันขี้เหร่ยังก็ไม่รู้อะ
เดี๋ยวผมค่อยทำให้มันค่อยทำใหม่
งั้นเดี๋ยวเอาออกก่อนนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมต้องทำเอง
โอ้โหคุณนิดาร้านของเราดูแปลกๆไปเลยอะเอาออกได้ไหม คุณลองเข้ามาดูข้างในดิ เหมือนมันมีอะไรกอกั้นไว้อะมาดูแปลกๆคุณนิดา มาดูแปลกๆอะ เอาออกเถอะ
งั้นเปลี่ยนไปกระจกไหม
ได้เดี๋ยวผมลบให้
โอ้คุณเปลี่ยนไปกระจก
ไม่เดี๋ยวคุณนิดาเดี๋ยวผมว่านะ
เฮ้ยคุณผมอุตส่าห์สร้าง
อ้าว อะ
ดีเลยเลยเฮ้ยแล้วทำใหม่ให้ด้วยนะ
<laughs> คุณนิดาเราจะไม่สร้างแบบนั้นเดี๋ยวเราจะขยับ
เราจะสร้างแบบนั้น
คุณนิดาเดี๋ยวเราจะขยับที่
นี่
นี่ขยับ อันนี้ ไม่แต่ว่าเอาจริงทางเข้าแบบนี้มันก็ดีแล้วนะ
จบประมาณนี้แหละ
นี่แหละดีเลย ประมาณนี้นี่แหละกำลังดีเลยคือตอนนี้เราก็จะเอาพวกนี่เลยเอามาตั้งไว้ตรงแถวตามตรงนี้
จากเมื่อกี้ที่วุ่นวายกันอยู่ว่าจะสร้างยังไงคือแบบ
<laughs> ใช่ตอนแรกประตูเราอยู่ตรงนี้ไงและตรงนี้มันบางคนที่เราก็สร้างไม้แมวอะไรก็ไม่รู้
ทางเข้าดีๆไม่มีไม่ได้แนว
<laughs> แล้วก็นี่ผมก็เลยมาสร้างแบบรูตรงนี้แทนแล้วคุณนี่แล้วก็เอานี้มาจบแล้วก็ตกลงกันได้ก็จะเอาประมาณนี้
ผมตกลงกับคุณที่ไหนเราคุณจะสร้างขึ้นมาเอง
<laughs> ตอนแรกคือคุณที่ได้ทำไปชั้นเดียวแต่ผมก็ต่อเติมให้มันเป็น2ชั้น
คุณเดี๋ยวนะ
มาเอาอะอะไร
มันไม่ตรงอ่ะ
อ้าวโอเค
มันไม่ satisfying
ได้ เดี๋ยวผมจะสร้างน้ำตกให้มันลงมาแล้วหลังจากนั้นก็แหวกข้างดีไหม
เนี่ยแหวกแบบนี้ได้ไหมแหว
ไหน โอ้เดี๋ยว
กออกมา
เดี๋ยวนะแต่ว่าได้
แหวกออกมา
เดี๋ยวทำไมรู้สึกว่าผมพอผมวางโต๊ะแล้วมันดูแปลกๆไม่ต้องวางดีไหมคุณที่เอาแบบเดิมเหอะ
แล้วผม เอามาเถอะเดี๋ยวผมทำเอง
ได้ เนี่ยเดี๋ยวผมดูพี่เกียรติให้เยอะๆเลยอ่ะ สามอัน
นี่ตรงกลางไม่ต้องใช้กระจก
ได้
คุณดีลีกระจกออกไปเลยผมมีแนวคิดละ อุ้ย
โอเคเลยตอนนี้ในร้านเราก็สร้างเสร็จ ไปสิมันยังไม่ถือว่าเสร็จเพราะว่าร้านของเราคือรู้สึกว่าตกแต่งได้เยอะมากเลยจากการช่วยเหลือจาก FC แบบ เขาตกแต่งเก่งกว่าผมแบบล้านเท่าเอาจริงใช่
ผมว่าผมจะสร้างล็อบบี้แต่เขาก็ตัดหน้าผมไปก่อนแล้ว
<laughs> เขารู้งาน <laughs> เขารู้งานจริงๆ เดี๋ยวอันนี้มัน unsatisfying คุณธิดาดู unsatisfying นี่คุณธิดา เรียบเรียบ แล้วก็ข้างในมีรู มีรูแล้วก็ unsatisfying unsatisfying เดี๋ยวผมทำให้มัน satisfying เอง วงเล็บมันวางไม่ตรงแน่เอ้ยมือไม่นิ่งอ่ะโอเคเรียบร้อย แอะคุณธิดา ไม่ satisfying ถังขยะเต็มไปด้วยไม้ ก็บอกแล้วมือผมมันนิ่งไม่นิ่งอะเนื้อผมมันไม่นิ่ง
เดี๋ยวผมทำให้ไหม
ไม่ต้อง โอเคพอได้มาคนที่ดำมาเช็คตรวจงานหน่อย มาตรวจงานข้างในหน่อย
เดี๋ยวผมขอทำอะไรก่อนสิอย่ารีบร้อน
<laughs> แต่ร้านของเราจะเอาตุ๊กตามาจับกินเหรอเนี่ยไม่มีอาหารเลย เอาตุ๊กตามาจับกินเนี่ยนะ อุ้ยมีรูบิกด้วยเอ้ยอันนี้ผมชอบ <laughs> รูบิกคิวบ์ แต่เดี๋ยวเราก็จะมันเป็นร้านตุ๊กตาเลยใช่ป่ะเดี๋ยวผมว่าจะเอารูบิกไปวางไว้
นี่ความรู้ใหม่ๆนะคะ คนอื่นชอบ
บนโต๊ะ
เล่นรูบิกโอเคจบแล้ว
<laughs> ง่ายๆได้ขนาดเลยเหรอ
ใช่ พูดมากเจ็บคอนะ
ใช่ผม ฮะ
พูดมากเจ็บคอ อ่ะคุณทำให้มาเล็กๆหน่อย
ผม อะไรได้เดี๋ยวผมตอนนี้ก็ใช่ตอนนี้คนนี้ดาวบอกก็คือผมชอบรูบิก เล่นเป็นแต่3x3อ่ะ2x2ก็เล่นเป็นได้แต่จะช้าอ่ะ
แต่ว่าสี่เหลี่ยมทำไม่ได้
ไวไหม
เดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนพอไหม
ไอเล็กไปไหม
ทำให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย สองที
อ่ะ ตึงๆพอแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไป
ไม่งั้นเดี๋ยวผมไปปรับไฟก่อน
เล็กนึงทีเล็กลงทีนึง
<laughs> อะไรเนี่ย
เล็ก
ตอนแรกผมก็ว่าผมจะเล็กลงทีหนึ่งนะอ่ะ นี่
โอเค
เราจะสร้างพรมแดงไว้ตรงนี้ไหมพรมไม้ มันมีไหมอ่ะมันสร้างพรมไม้ได้ไหม พรมไม้ ไม่น่าได้ ผมว่าสีไม้มันจะแปลกๆอ่ะ
ไม่มันไม่ไกลคุณ
นั่งคุณมาหาผมเถอะ ขี้เกียจเดิน
ตามมาคุณ ขอผม
นั่งตอนนี้เดี๋ยวผมหาสีที่มันแบบใกล้เคียงกับสีไม้นี้มากที่สุดก่อน
ใช่สีนั้นแหละ
อันนี้เหรอ
ใช่ผมใช้อันนั้น
อะสีไม้มันสีเดียวกันกับนี้ปะมันสีเดียวกันกับพื้นเหรอ ไม่นะคุณนี่นะมันสีไม่เดียวกันกับพื้นนะ
คุณมานี่หน่อยเร็ว
ได้
ผมจะออกแบบดีไซน์เดบัจจิสอะไรก็ไม่รู้
อะไรมันคืออะไร
เอ้ยสบาผิดอัน
อะไรมันคืออะไร
คุณมาดีลีทก่อนดีลีทอันนี้
โหใหญ่มาก
เดี๋ยวนะ
คุณจะเอาพวกโต๊ะพวกนี้มาทำเป็นนี่อีกไม่ได้นะ
ไม่ใช่
เอามาทำเป็นรถอีกไม่ได้นะ
นี่เราผมก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปนะ
อะไร นอกเรื่องจริงๆ <laughs> นอกเรื่องจริงๆอ่ะ
นี่ไอเดียใหม่
เฮ้ยมันทำรถไม่ได้แล้วเหรอคุณนิดา
ทำให้มันเล็กลงมากๆเลยอะ
มันคืออะไร ร้านแล้วมันไปทำให้ร้านอาหารเราพังมั้ยเนี่ยอ๋อไม่เกี่ยว อ่ะเล็กขนาดไหน
เล็กอีกเล็กมากๆเลยอะ
มันถ้าเลนมันเล็กไปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห
เป็นไง บันได
ดูไม่เข็ด
คุณนิดาเอ้ยระนาดเหรอ
ดูไม่เข็ด
เดวิเกตรังนะ
ดูสิ ระนาด
ฟิกอ่ะดูละ
โอเค
เราอีกกันนึง
เฮ้ยคุณ
<laughs> คุณที่จะไปทำอะไร
ผมจะเดี๋ยวคุณก็รู้เอง
อ่ะไหน
เอ๊ะอันนี้มันใหญ่เกิน
จะเอาให้มันเล็กกว่านี้อีกเหรอฮะ
ใช่
ไหน
เอ๊ะเดี๋ยวนี้นะ ก็ได้
สรุปคือจะให้ทำอะไร
ทำให้มันใหญ่หน่อย
เอา
อุ้ย มันจมดินอะคุณ
ใหญ่อีกไหม
ใหญ่อีกเอาให้รูมันหายไปอะ อีก
รูมันไม่หาย
เออ เอาละ
ได้เอาหาย
เอ้ยอันนี้ใหญ่เกิน
คนที่ดา
เลื่อนลงสองที
อ่ะหนึ่งสอง คนที่ดาเขาจะสร้างอะไรเนี่ยผมยังไม่ทราบเลย
แล้วลองอีกหนึ่งที
<laughs> อะไรอ่ะ
น่าจะได้แล้วนะโอเคได้แล้ว
คืออะไรอ่ะ ทำเพื่ออะไร
ที่กันแดดที่กันแดด
ทำเพื่ออะไร <laughs> ทำเพื่ออะไร ร้านของเราคนที่ดาขอแรมอันนั้นอีกแล้วหนึ่ง แรมหายเอ้าอยู่ในร้านเหรออ๋อ ผมคิดออกเลยว่าผมจะสร้างอะไรดีคนที่ดา
ระนาด
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้าน
คุณจะ อะไรเป็นระนาดเหรอ
มันสร้างไม่ได้
คุณบอกว่าคุณจะทำอะไรคุณจะทำระนาดอะ
เต็ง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  อ่ะ ผมจะทำเป็นที่กันแดดฝั่งนี้ เฮ้ยได้ปะ อ่ะ กันแดด <laughs> กันแดดคุณนิดามันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคุณนิดา เอ้ย
ได้นะ แต่ว่าประเด็นคือมันเป็นรูอะสิ
ใช่กันแดดไม่ได้สักนิดเลย
เอ้ยอันนี้ก็เล็กไป
ไม่พอแล้วมันก็เล็กประมาณนี้แหละดีแล้ว
แล้วก็ดูพี่เขตมาเยอะๆสิเอ้ยนีออนด้วย
อ่ะ บ้านบอลบ้านบอล เฮ้ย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 บ้านร้านเราจะกลายเป็นร้านบ้านบอลแล้ว ร้าน
เออดูพี่เขตมาเยอะเลยแบบแกล้ง customer แกล้งลูกค้า
บ้านบอล บ้านบอลไง บ้านบอลบ้านบอลมันคือบ้านบอล บ้านบอลไง ตอนนี้ร้านของเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ้ายังไม่เสร็จเดี๋ยวผมก็ขอพาทัวร์ก่อนก็แล้วกัน
เสร็จแล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นทางเข้าแบบเอียงๆนี่มีไม้แบบแตกต่างจากพวกเลย <laughs> ก็เป็นทางเข้าแบบที่มันแปลกๆนะผมเพิ่งเคยทำครั้งแบบนี้ครั้งแรกเลย แล้วก็มีต้นไม้แบบรอบๆอะไรอย่างเงี้ย มีทางเข้า นี่มันก็จะเด้งด้วยตรงนี้ คุณธิดามาติดไว้ คุณธิดาเขายังไม่ทราบว่ามันเด้ง อ่ะ นี่ มีคนถือหญ้า ตอนนี้มันแบบมีแบบตุ๊กตาต่างๆเนี้ย แล้วก็โบลิ่ง มีตุ๊กตาแบบแพนกงแพนกินอะไรเงี้ย
แพน
แล้วก็มีคนมาแบบด้วย NPC ที่ขยับไม่ได้ปกติเขาเป็นแบบตะคริวอะไรเงี้ยตะคริวบนน้ำ
กัดบัก
ตะคริวบนน้ำ
ตะคริวนะ อันนี้ตะคริวนอกน้ำ
แล้วก็อันนี้เป็นโซนแบบแคชเชียร์อะไรประมาณนี้ แล้วก็โซนที่นั่ง โซนบ้านบอล
บ้านบนที่แบบเอากระจกมาทำ
ใช่ ใช่ใช่ใช่นี่เลย แล้วก็จะมีแบบ NPC อะไรเงี้ย มีอาหารอะไรอย่างงี้
ข้างหน้ามีเดอะล็อกด้วย
ใช่ เนี่ย เดี๋ยวล็อกเดี๋ยวผมพาออกไปดู แล้วก็เศษขยะ <laughs> เศษขยะที่ผมขี้เกียจจะลบ
เออดีๆออกไปดิ
หลายๆผมให้นี่ เป็นแบบ The Rock กันก็ มันเป็น The Rock ที่แบบ Easter egg ประจำร้านเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออเดี๋ยวนี้มันกดไม่ได้แล้วตอน MP4D มันกดได้
<laughs> ใช่ใช่ เหรอเฮ้ยแถวนี้มีอาหารด้วยเหรอเนี่ยร้านอาหารว้าว
สนุกจังเลยสนุกจังเลย
อือฮึพนักงานเขาทำอะไรนะแต่ร้านนี้ก็ดูหรูๆนะแบบมีทางเข้าก็ดูหรูแล้ว อืม
เย่
อันนี้เขายังสร้างไม่เสร็จแล้วเนี่ย พนักงานครับ
สนุกจังเลย
สั่งอาหารหน่อยครับ
สนุกจังเลย
พนักงานครับ
สวัสดีค่ะมีอะไรเหรอคะ
อ่ะ ท่านไปทำอะไรในนั้นเหรอ
เอ้ยผมไปเล่นมา
อ่ะอ่ะอ่ะนี่พนักงานเหรอเนี่ย
ผมมาเล่น ใช่ พนักงานที่เล่น
เออเออเออขอสั่งอาหารหน่อยครับ ขอสั่งอาหารนะครับ
ที่นี่ไม่ ได้ขายอาหารนะที่นี่ขายตุ๊กตา
อ่ะไม่ใช่ละอันนี้คือคาเฟ่ตุ๊กตาไม่ใช่เหรอ
เออคาเฟ่ตุ๊กตา
จะให้เราผมกินอาหารกินตุ๊กตาแทนข้าวเหรอ <laughs> ขอกันขอสปาเกตตี้หนึ่งที่แล้วก็น้ำโค้กหนึ่งที่ครับ
โอเคค่ะ
ได้เตรียมผมเตรียมให้ของให้ผมหน่อย ทำอาหารให้ผมเลยแล้ววันนี้เดี๋ยวผมขอไปนั่งก่อนนะ
ตึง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 
เฮ้ยตรงนี้ก็สนุกดีนะเฮ้ย
เอาอะไรบ้างคะ
นิวเคลียร์เหรอ
ไม่ใช่มันคือดินสอ
นิวเคลียร์ อ๋อ <coughs> โอ้ยนี่สอนเรื่องนิวเคลียร์ทำไมผมเหม็นไปหมดเลย
คุณ เมื่อกี้เอาอะไรบ้างนะคะ
เอาสปาเกตตี้แล้วก็โค้กหนึ่งที่ครับ คุณเผลอไปสร้างนิวเคลียร์เหรอ
โค้กใหญ่หรือว่าโค้กเล็กคะ
โค้กเล็กโค้กใหญ่ครับโค้กใหญ่ครับ โค้กใหญ่ตอนนี้ผมก็ขอเล่นก่อนนะ
ตู้เย็นร้านเราคือพิเศษมากเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้สุดยอดครับสุดยอดเลยครับ
ปลาวาฬลอยได้น่ะ
จริง <laughs> แล้ววันนี้เดี๋ยวผมขอไปสำรวจนอก map ก่อนนะไอ้นอกร้านตรงนี้นี่
อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะคะ
อ้าวอ้าวมาแล้วเหรอ ได้ได้ได้ขอบคุณครับอ่ะ
ใช่ค่ะ แช่เย็นไว้เมื่อคืน
ฮะแช่เย็นไว้เมื่อคืนอร่อยปะเนี่ย
ไม่ได้เอามาอุ่นด้วย เอ้ยเดี๋ยวบอกก่อนนะแมลงวันมาตอม
อ่ะเออเดี๋ยวผมรีบกินก่อนเลยก็แล้วกัน
เอ้ยคุณอยากขโมยของคนอื่นนะ
งำอร่อย <laughs> ขโมย
เฮ้ย
<laughs> งำอร่อยขอบคุณครับกี่บาทครับ
เออทั้งหมดสปาเกตตี้อันเดียว99 บาทค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมดคุณจะจ่ายให้คนอื่นด้วยเหรอ
ใช่ใช่จ่ายเขาอื่นด้วย
ทั้งหมด180ค่ะถ้าสั่ง3อันก็ จะฟรีอันหนึ่ง
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอจ่ายด้วยเงินนะครับ
ฟรีอันหนึ่งหมายถึงว่า ฟรีอันหนึ่งหมายถึงว่าแบบสั่งมา3อัน2อันนั้นต้องจ่ายตังค์อีกอันหนึ่งฟรี
อ่ะนี่เงินครับ
เอ้ยคุณทำไมมันใหญ่จัง
<laughs> นี่แหละครับเงิน
ต้องจ่ายทางร้านเราไม่รับเงินสดนะ ต้องจ่ายแค่ credit card เครดิต
ไม่มีลำโพงเราไม่มี credit card มีแต่
เอ้ยก็ออกไปเลย
นะเรามี
คายอาหารออกไปเลย
เนี่ย credit card ของผม credit card อ้าวเขาไปเก็บที่ตู้เซฟพิเศษแล้วเหรอ <laughs> โอเคเลยถ้างั้นผมก็จ่ายเงินไปเรียบร้อยนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเออบ๊ายบายบ๊ายบายออกไปเลยชิว
<laughs> พนักงานไปเล่นนะฮะไปเล่นต่อแล้วใช่ไหม
เออไปได้ต่อบ๊ายบาย
อ่าได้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 
เอออย่ามารบกวนอย่างนั้นออกไปเลยชิวๆ
<laughs> โอเคโอเค หวัดดี หวัดดี หันมาข้างหลัง
เฮ้ย ออกไป
โอเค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 
มานี่เลย
อะไรอะไรอะไร ไปแล้วอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าไปบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ช่องหน่อยกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดแชร์บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ทำไมพวกเรารู้สึกว่าพวกเราพูดติดขัดกันอ่ะเอาใหม่ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีกันบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ช่องหน่อยกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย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 
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย